จากพระเอกสู่พนักงาน อัปเดตชีวิตวิน ธาวิน อดีตพระเอกช่อง7ล่าสุดทำงานที่โรงงานเกลือ ถือเป็นอีกหนึ่งพระเอกคนดังจากช่อง7ที่อดีตสาวๆทั้งประเทศกรี๊ดกร๊าดหนักมากสำหรับวิน ธาวิน เยาวพลกุล น้องชายสุดหล่อของนาวินต้านั่นเองโดยก่อนหน้านี้หนุ่มวินมีผลงานการแสดงกับทางช่อง7นะครับหลายเรื่องตั้งแต่ปี 2549 ในเรื่องพลิกดินสู่ดาวที่เป็นละครเรื่องแรกนะครับที่เล่นคู่กับขวัญอุสามณีนะรวมถึงเคยเล่นกับเวียร์ ศุกลวัฒน์จากนั้นก็มีผลงานมาเรื่อยๆนะอาทิเรื่องนะครับเพื่อนรักเพื่อนร้ายรวมถึงเรื่องเหลี่ยมเพชรกะลัดวังน้ำค้างปมรักรอยอดีตเรือนซ่อนรักและดอกแก้วนะครับก่อนจะหายไปจากวงการล่าสุดหนุ่มวินในตอนนี้ได้ผันตัวเป็นพนักงานด้านวิศวกรรมที่โรงงานเกลือปรุงทิพย์ที่จังหวัดนครราชสีมาโดยย้ายจากกรุงเทพมาอยู่ที่นี่เลยและเวลาว่างก็จะมาเป็นครูสอนดำน้ำด้วยทั้งนี้วินเผยถึงชื่อเสียงในอดีตว่าโดยหนุ่มวินนะครับเผยว่านะครับผมว่าผมเลยจุดๆนั้นมาแล้วถ้าเราน้อยใจผมว่าผมอยู่ไม่ได้ผมไม่รู้สึกน้อยใจเลยนะมันอยู่ที่ตัวเราถ้าเราไม่มีคนดูละครเราทางช่องเนี่ยก็ไม่ได้ให้ละครเรามันขึ้นอยู่กับว่าเราคิดอย่างไรสัญญาเนี่ยมันหมดเมื่อปี 2563 นะครับผมก็น่าจะแก่แล้วไม่มีคนดูเราแล้วและเวลาที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ไม่ได้ขวนขวายแต่ก็มีโอกาสเข้ามานะสิ่งที่เราต้องการที่สุดคือมันมาในช่วงที่เราไม่ต้องการมันและเราก็ต้องพร้อมนะที่จะต้องเผชิญมันเมื่อมันเข้ามาแล้วนั่นเองนะเจ้าตัวก็เผยแบบนี้นะและหนุ่มวินก็ได้ทิ้งท้ายไว้แบบนี้นะก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะหันหลังให้กับวงการบันเทิงไปเลยหรือเปล่านะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง